วันนี้มิสโมก็ได้มากับหมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาสำรวจป่าพามาพามาเหมือนทุกตัวเลยจ้ะพามาทั้งสามตัวสี่ตัวค่ะวันนี้มิสโมพาหมามาสี่ตัวไปกันสิเลย Bonjour tout le monde อืม อันนี้เป็นนั่น French Bulldog ค่ะ เป็นหมาที่แบบว่า จมูกเขามีน้อยเดียวเนาะค่ะเนาะ <laughs> คันเป็นเป็นคนไทยกับคนไทยบ่มีดังเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เขาสิมีปากที่ใหญ่แล้วก็ลิ้นที่ยาวจ้ะวันนี้มิสโมพาเขามา มาเล่นป่ามาเที่ยวป่าจ้ะมาหาเห็ดพร้อมเนาะค่ะเนาะ อืมอะไรโอนิวะโอนิวะ ไปค่ะไปหาเห็ด สมาชิกพากันมาหาเห็ดค่ะ หลายคนมากๆเลย หมามวนกว่าหมู่จ้า เพราะว่าพาหมามามาแล่นในป่าพร้อม มิสโมก็ได้เห็ดมาอยู่น้อยหนึ่งจ้ะ แต่เหลือตนมากเลยเห็ดที่ได้ อันนี้เป็นร่องรอยของร่องรอยของหมูป่ามันดุดค่ะ เห็นบ่ หมูป่ามาหากินออกหากินนำมื้อนี้เนาะจ้าเนาะแต่มิสโมก็บ่ปรารถนาที่สิเจอหมูป่าดอกจ้า ผ่อนคลายผ่อนคลายค่ะท่านผู้ชมได้ย่างป่าย่างสำรวจหาเห็ด ที่จริงป่านี่เห็ดหลายมากๆเลยเนาะจ้าแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เกิด มิสโมก็ได้เห็ดน้อยๆมาสามดอกค่ะอยู่ในกระตานี่นี่แหละจ้าเห็ด เห็ดโบเรตค่ะ มันก็คล้ายๆกับตระกูลเห็ดเซฟแหละจ้าแต่ว่าเห็ดเซฟของเขามันสิขาขาวยาว แต่โบเรตนี่มันสิอ้วนๆใหญ่ๆอวบๆค่ะ อืมจ้ะ ครอบครัวของมิสโมมาเที่ยวป่าจ้ามื้อนี้ โอเคค่ะ มิสโมก็มาสำรวจป่าเบิ่งเนาะจ้าเนาะว่ามันมีเห็ดบ่แต่ว่าฝนตกมาอาทิตย์ที่แล้วมันก็ซุ่มเนาะค่ะแต่ว่าเห็ดส่วนหนึ่งก็เกิดแล้วนะจ้าแต่ว่าเห็ดที่มิสโมต้องการยังบ่ทันได้เกิดจ้ามิสโมต้องการเห็ดเซฟกับเห็ดโบเลตจ้า กะป่าก็เริ่มซุ่มขึ้นมาแล้วจ้า มิสโมคิดว่าถ้าเกิดฝนตกอีกประมาณ ประมาณสองสามอาทิตย์หนักๆจังซี้เกิดแท้ๆจ้าเพราะว่ามื้อนี้มันมีแดด มิสโมก็เลยชวนสามีมาแล้วก็ เอาสุนัขมาแล่นเล่นพร้อมค่ะ อันนี้ก็สิเป็นขอนสนค่ะ ขอนสนจักหน่อยเห็ดขอนสนก็สิเกิดเต็มเลยค่ะขอนสน มาจ้ามาสำรวจป่ากับมิสโมมาหาเบิงว่ามิสโมจะเจออะไรบ้างคะวันนี้ ป่าโคกฝรั่งเศสจ้ะโคกใหญ่ใหญ่ป่าใหญ่แฮงค่ะป่าที่เมืองที่มิสโมอยู่ มันเป็นจังหวัดมัน ป่าป่านี่มันติดจังหวัดค่ะ มิสโมก็ได้ขับรถมาประมาณสี่สิบห้านาที <coughs> อยู่นี่ก็มีเขียดนะคะเดี๋ยวมิสโมสิส่องเขียดให้เบิ่ง เห็นบ่ค่ะเห็นตัวเขียดบ่ เขียดอยู่ในป่าจ้ะ ก็นับว่าอุดมสมบูรณ์อยู่จ้ะมีสัตว์ต่างๆ แต่ว่าอยู่นี่เวลาเข้าป่าก็ต้องระมัดระวังเนาะค่ะเพราะว่า มันมีฝูง มีฝูงของหมูป่าค่ะอยู่ในป่านี่ มาจ้ะมาสำรวจป่ากับมิสโม กะ บ่ได้ค่ะเห็ดมื้อนี้เพราะว่า เห็ดบ่ทันได้เกิดค่ะน่าจะประมาณเดือนเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบนี่แหละจ้าถ้าเกิดฝนตกนำๆก็เดือนแปดจ้า แต่ว่าอันนี้ฝนฝนตกถิ่มช่วงหน่อยนึงแล้วก็แดดมันออกมิสโมก็เลยมาส่องเบิ่งเนาะค่ะนะคะมันมีเห็ด แต่ก็บ่มีเนาะค่ะ โอเคค่ะมิสโมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะจ๊ะเนาะมิสโมพามาเที่ยวป่าชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องเยซูมิสโมด้วยนะคะมื้อนี้บ่พ้อเห็ดค่ะแต่ว่าได้มาออกกำลังกายได้มาย่างออกกำลังกายแบบว่าได้มาสูดอากาศธรรมชาติธรรมชาติอยู่ในโคกในป่าเนาะจ้ะอันนี้โคกฝรั่งเศสมิสโมพาท่านผู้ชมมาโคกค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายมิสโมไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ